สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angeltarot นะคะ หรือหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านคำพยากรณ์นะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะคะ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ เป็นไกด์ไลน์นะคะ ให้กับตนเองนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี Line Facebook ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะจ๊ะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์เจ็ดเหรียญนะคะ ดูเหมือนคนวันอาทิตย์ช่วงนี้อ่ะนะ อาจจะกำลังมองในเรื่องของเงินอยู่นะคะนะ เงินลงทุนนะคะ หรือรอเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยนั่นเองนะคะเก้าดาบนะคะ เครียดกังวลใจอึดอัดใจสภาวะสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ มีแต่ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาในวันนี้นะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ นอนหลับหลับตื่นตื่นนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนั่นเองนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้มีในเรื่องของการสวดมนต์การนั่งสมาธินะคะ การทำบุญนะคะนะทำบุญปล่อยปลาในตลาดสดนะคะทำบุญโดยการนั่งสวดมนต์ก็ได้นะ ใส่บาตรทำบุญแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ สถานการณ์สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีนะคะ ในวันนี้มันจะได้ผ่านพ้นไปนั่นเองนะคะ การงานก็ต้องรอบคอบต้องมีสติต้องใจเย็นนะคะ อย่าเหวี่ยงอย่าวีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ ปัญหาสิ่งต่างๆ ต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขนะคะการเงินก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ การเงินวันนี้ดูเหมือนจะตึงๆมือเลยทีเดียวนะคะ ถ้าถามว่าการเงินติดขัดไหมก็ยังเรียกว่าการเงินยังไม่ติดขัดเท่าไหร่นะ อาจจะแต่อาจจะต้องอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเอาเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันงอนกันไม่เข้าใจกันนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ คนโสดช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของการงานการเงินมากกว่านะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนสายตานะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอาทิตย์นะคะหกเหรียญหกเหรียญก็เรียกว่า คนวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนใจดีใจบุญนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้ดีนะคะ แต่พอปัญหาของตัวเองอาจจะมีความนอยมีความกังวลนั่นเองนะคะหกเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์นะคะ มีคนคอยมีคนคอยเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะ รวมถึงชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้อาจจะมีเกณฑ์ไปหยิบไปยืมเงินนะคะนะ ของผู้หลักผู้ใหญ่หรือของคนที่เขาของคนที่เรารู้จักนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การเงินเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ อยู่ในสภาวะเงินหมุนนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะ หรือตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลขเจ็ดมีเลขหกนะคะ แล้วก็เลขศูนย์นะจ๊ะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ อย่าลืมทำบุญนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้าง มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรนะคะ คนวันจันทร์เด็กถือไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ อัศวินไม้เท้าชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ หรืออาจจะมีคนเดินทางมาหาเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะเจ็ดถ้วยนะคะ ความฝันความหวังสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ การงานก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะ การงานการเรียนการสอบแข่งขันประสบผลสำเร็จดีใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะการเงินนะคะ ดูเหมือนคนวันจันทร์จะใช้เงินเก่งนะ แต่ก็เรียกว่าหาเก่งนะคะ รวมถึงใครบางคนช่วงนี้นะคะ อาจจะหมดไปกับการอาหารของกินขนมนมเนยนะคะนะครีมเครื่องสำอางนะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของรถเรือยานพาหนะอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เรียกว่าให้รอบคอบในเรื่องของการเงินก็แล้วกันนะคะ อย่าใช้เงินเกินตัวนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะ ดูเหมือนจะยังมีความรักที่หลากหลายนะคะ รักรักเผื่อเลือกนะ ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ หมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมยังเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ด้วยสภาวะด้วยหน้าที่ด้วยการงานนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ โดยภาพรวมคนคนวันจันทร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรห้าเหรียญนะคะห้าเหรียญนี้ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินนะคะ เดี๋ยวมันจะอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะคะ รวมถึงห้าเหรียญนะคะ วันนี้คนวันจันทร์ดูเหมือนเหนื่อยๆเพลียๆเบื่อเบื่อเซ็งๆนะเอออยู่ในสภาวะที่เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะคะ หรือใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการซื้อตัวเลขนะคะ จากคนพิการก็ได้นะ จะเป็นการอาจจะมีโชคอยู่บ้างนะคะ ถ้าทำบุญนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับคนพิการกับคนยากไร้นะคะ ชาววันจันทร์นะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีมีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขหกนะคะ แล้วก็เลขเจ็ดนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรนะคะ คนวันอังคารนะคะสิบไม้เท้าสิบไม้เท้าก็เรียกว่างานหนักงานเยอะงานมากนะคะ แบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้หนึ่งเหรียญมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ หรือใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อในวันนี้นะคะนะเรียกว่าจะมีในเรื่องของการลงทุนเข้ามาด้วยนะคะ การเล่นหุ้นการเล่นหวยนะคะนะหรือการเป็นเท้าแชร์นะคะนะการได้เเงินฟุกๆมาก้อนหนึ่งก็ได้ด้วยนะหนึ่งเหรียญมันเป็นในเรื่องของโชคลาภนะคะนะโชคลาภลอยได้ด้วยเช่นกันนะคะการงานนะคะก็เรียกว่าใครที่มีกิจการเป็นของตัวเองนะวันนี้ดูเหมือนกับว่าเอองานเยอะงานมากนะคะนะเรียกว่าอาจจะต้องแบกรับภาระนะคะหอบหิ้วงานจากที่ทำงานกลับมาทำที่บ้านนะคะหรือมียอดออเดอร์ที่ค่อนข้างจะปังนั่นเองนะคะสิบไม้เท้านะคะก็เรียกว่าเออ ถ้าเป็นงานประจำนี่มีความมั่นคงดีนะหรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะการเงินมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะดูเหมือนจะเหนื่อยๆกับความรักอยู่นะคนวันอังคารนะคะนะเรียกว่าเหนื่อยๆกับความรักนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะใครที่งอนกันอยู่นะคะช่วงนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของการที่แบบเปย์นิดนึงนะเออเพื่อที่จะง้อคู่ของคนรักนั่นเองนะคะส่วนคนโสดนะคะจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากกว่านะจ๊ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันอังคารต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอังคารนะคะ The Fool นะคะ The Fool ก็ต้องแบบเอออยู่ในสภาวะที่แบบเหนื่อยอ่ะเออช่วงนี้อาจจะทำงานเหนื่อยนะอาจจะวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะคะอยากจะไปในสถานที่ไกลน้ำใกล้ทะเลนะคะนะเรียกว่ารอเงินสักก้อนนึงอะไรช่วงนี้นะอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะ The Fool นะคะคนวันอังคารใช้เงินเก่งนะใจใหญ่ใช้เงินเกินตัวนะคะให้รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะนะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขแปลกๆตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์นะจ๊ะสำหรับชาววันอังคารนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้างนะ วันนี้คนวันพุธจะได้ไพ่อะไรนะคะ คนวันพุธนะคะแปดดาบกังวลสับสนว้าวุ่นใจอึดอัดใจไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะนะเรียกว่าอยู่ในสภาวะความเครียดนั่นเองนะคะรวมถึงแปดดาบอาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายด้วยนะคะคนวันพุธดูเหมือนอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ามืดแปดด้านนะบางครั้งสับสนกังวลว้าวุ่นใจนะคะนะหาทางออกไม่ได้ในช่วงนี้นะสี่ไม้เท้านะคะก็เรียกว่ายังมีคนรักมีคนในครอบครัวนะคะยังมีที่ปรึกษาที่ดีอยู่นะคะสี่ไม้เท้าการงานมั่นคงดีจะได้รับข่าวดีนะคะห้าดาบนะคะก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่เครียดนะคะนะเครียดกับปัญหาเครียดกับอุปสรรคสิ่งต่างๆดูเหมือนมันรุมเร้าเข้ามานะคะการงานก็อาจจะมีในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะถูกโกงถูกหักหลังนะคะถูกขัดแข้งขัดขากันนั่นเองในวันนี้นะก็เรียกว่าให้ใจเย็นให้รอบคอบให้มีสตินะคะนะอย่าใช้อย่าใช้กำลังนะเออเรียกว่าให้ใช้สตินะคะให้ใช้ความคิดในการแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆนะคะรวมถึงนะคะเอกสารข้าวของอาจจะตกหล่นสูญหายได้นะคะการเงินนะคะดูเหมือนคนวันพุธค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะนะช่วงนี้ใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่แบบเรียกว่าถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินด้วยนะเออนะคะบางคนจะเกี่ยวข้องกับการกู้หนี้ยืมสินนอกระบบนะคะแต่คนวันพุธนะคะก็เรียกว่ายังมีคนในครอบครัวคนรักนะคะคอยอุปถัมภ์นะคะคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนี่มีบ้างนะคะระหองระแหงง้องแง้งกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะเรียกว่ายังรักรักเลิกเลิกยังคาราคาซังกันอยู่ยังตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะคะถ้าคนโสดนี่เรียกว่าปิดตายในเรื่องของความรักเลยนะไม่กล้าเปิดใจให้ใครนะคะช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะดูเหมือนคนวันพุธนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนการปวดบ่าปวดไหล่เข่าข้อกระดูกนะคะรวมถึงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดท้องโรคกระเพาะนะคะเกี่ยวข้องกับลำไส้ด้วยนะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของมดลูกการปวดประจำเดือนนั่นเองนะจ๊ะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพุธนะคะคนวันพุธนะคะวันนี้นะหมอฟ้าแนะนำว่าให้มีในเรื่องของการใส่บาตรทำบุญนะคะนะกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือให้มีในเรื่องของการสวดมนต์การนั่งสมาธินั่งวิปัสสนากรรมฐานด้วยนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะนะเรียกว่าคนวันพุธเซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะเพราะฉะนั้นเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้ดีนะคะแต่ปัญหาของตัวเองมักจะมีความกังวลไม่มั่นใจไม่แน่ใจนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะหมอฟ้าอยากจะบอกว่าชาววันพุธไม่มีโชคลาภเลยนะ แต่ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะจะมีเลขแปดมีเลขสี่แล้วก็เลขห้านะคะยังไงก็ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคก็แล้วกันนะคะชาววันพุธนะจ๊ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไรคนวันพฤหัส Tower นะคะ Tower ต้องระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันการมีปากมีเสียงกันมีข้อขัดแย้งกันนะคะนะหรืออาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะข่าวที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจได้ในวันนี้นะราชินีเหรียญนะคะก็เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินนะคะบางคนรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะเพื่อที่จะมาลงทุนนะคะมาต่อยอดธุรกิจนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนะคะหรือขยับขยายกิจการร้านค้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะก็เรียกว่าดวงมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะมีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญนะ Tower ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของงานทุบตึกงานสร้างบ้านนะคะงานขายประกันนะคะหรือของมือสองนี้เรียกว่าถูกโฉลกกับดวงของตัวท่านนะคะจะไม่มีผลนะรวมถึงนะคะไพ่ Hermit อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะวันนี้ถ้าหน้าที่การงานมีปัญหามีสิ่งต่างๆเข้ามานะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือคนที่เขามีความชำนิชำนาญนะคะเฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากเขานะคะหรือใครบางคนนะคะมีดวงของการได้ไปไหว้พระนะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกันนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่ามีค่าใช้จ่ายเนาะจะมีในเรื่องของทุกขลาภได้มาก็มีเหตุให้ต้องเสียไปให้ต้องจ่ายไปนะคะบางคนหมดไปกับการซื้อหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะนะลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆหมดไปกับความรู้นะบางคนอาจจะหมดไปกับ ในสิ่งที่แบบบางครั้งหมดไปกับบ้านที่อยู่นะคะการต่อเติมนะคะนะมันมีเหตุให้ต้องเสียเงินอยู่ตลอดเลยนะคะวันนี้แต่ก็เรียกว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะมีคนอุปถัมภ์มีคนเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองนะจ๊ะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะมันดูเงียบเหงาหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวจังเลยนะความรักช่วงนี้เออระหองระแหงงองแงงกันนะคะยังเป็นความรักที่คาราคาซังอยู่นะคะยังตัดกันไม่ขาดนะคะคนโสดช่วงนี้โสดนานแต่งงานช้านะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพฤหัสนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของ การปวดท้องนะคะนะจะเกี่ยวข้องกับท้องกับลำไส้นะคะนะระบบภายในไตกระเพาะปัสสาวะ การกินการกินการทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลาอะไรพวกนี้บางคนจะเกี่ยวข้องกับการเป็นฝีเป็นหนองแผลผุพองด้วยนะระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการลื่นการหกล้มนะคะฟืนไฟในบ้านก็ต้องดูให้ดีนะคะให้รอบคอบด้วยนะจ๊ะนะจะขับรถไปไหนก็ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุกันด้วยก็แล้วกันนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพฤหัสนะสี่ไม้เท้าหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการในเรื่องของการงานนะคะหรือใครบางคนอาจจะช่วงนี้ใช้สถานที่บ้านนะคะทำเป็นออฟฟิศทำเป็นสถานที่ทำงานนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะจะมีเลขหกนะคะมีเลขแปดนะคะแล้วก็เลขห้านะจ๊ะคนวันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญนะคะนะทำบุญโดยการกวาดลานวัดขัดห้องน้ำวัดนะคะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเมรุนะคะนะหรืออาจจะบริจาคเงินนะคะเพื่อที่จะให้กับทางโรงพยาบาลนะคะเป็นค่าใช้จ่ายยูกยานะคะซื้อเครื่องมือแพทย์ก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำหนังสือธรรมะนะคะนะแล้วแจกนะคะก็เรียกว่าการการทำบุญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็เอา เดี๋ยวนะ ต่อไปนะคะจบลงแล้วนะคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปมาดูคนวันศุกร์นะ คนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันศุกร์อัศวินถ้วยได้เพื่อนที่ดีได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามานะคะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะราชินีไม้เท้าการติดต่อการพูดคุยการเจรจาประสบผลสำเร็จดีนะคะ คิงดาบนะคะวันนี้มีเรียกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนั่นเองนะคะหน้าที่การงานได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคนรอบข้างนะคะแต่วันนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องรู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะแต่ก็เรียกว่าไม่หนักหนาสาหัสเกินความสามารถของตัวเราเองนะคะการเงินนะคะก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามาการเงินไม่ติดขัดนะคะดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะคนวันศุกร์หาเงินเก่งนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าการเงินยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าได้คู่รักคู่ครองที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะนะเป็นที่ปรึกษากันพูดคุยกันมากขึ้นในช่วงนี้นะคะส่วนคนโสดดูเหมือนจะโสดไม่สนิทนะนะคะใครบางคนอาจจะแอบแอบแอบปิ๊งนะคะนะแอบปิ๊งแอบชอบแอบรักใครอยู่หรือเปล่านะคะนะเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะโดยภาพรวมคนวันศุกร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันศุกร์นะคะเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยมีความฝันมีความหวังอยากจะทำในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะช่วงนี้ต้องดูสภาวะสถานการณ์สิ่งรอบข้างด้วยนะคะรวมถึงเจ็ดถ้วยนะมันเป็นคนที่แบบคิดคิดใหญ่อะเออคิดใหญ่คิดเกินตัวนะคะใจใหญ่นะคะถ้าในเรื่องของการเงินก็ใช้เงินเก่งใช้เงินเกินตัวนะคะต้องรอบคอบให้มีสติด้วยนะคะช่วงนี้นะอย่าอย่าคิดอะไรที่แบบมันมันลมๆแล้งๆหรือว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะคิดแล้วลงมือทำจึงจะประสบผลสำเร็จนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งนะคะแล้วก็เลขเจ็ดนะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรนะจ๊ะคนวันเสาร์ Hanged Man เลยนะ Hanged Man อึดอัดใจทุกข์ใจนะคะเครียดมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคเข้ามานะคะในวันนี้นะ Hanged Man Hanged Man ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังความดันไมเกรนปวดท้องนะคะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะกินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยยิ่งเครียดยิ่งกินนะคนวันเสาร์นะคะหนึ่งถ้วยนะรวมถึงนะคะหนึ่งถ้วยก็บ่งบอกว่ามีเอ่อมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์นะคะสองไม้เท้านะคะหน้าที่การงานนะคะเรียกว่าต้องมองให้ไกลไปให้ถึงนะคะนะฝันให้ไกลไปให้ถึงนั่นเองนะคะหรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์นะคะการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะจะทำอะไรช่วงนี้ควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษามี buddy ด้วยนะคะนะก็เรียกว่าการงานนะคะจึงจะประสบผลสำเร็จนะคะเราต้องมองหาคนที่เข้ามาช่วยเหลือเรานะคะอาจจะช่วยแบ่งเบาภาระเราได้บ้างนั่นเองนะคะการเงินนะคะก็เรียกว่ากินเก่งทานเก่งนะคะใจใหญ่ใช้เงินเกินตัวนะคะรอบคอบด้วยนะคะช่วงนี้นะถ้าในเรื่องของความรักนี่หนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะเออเรียกว่าอาจจะเคยมีปัญหากันทะเลาะกันงองแงงระหองระแหงกันนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะแต่ใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าน้ำท่วมปากกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะทำอะไรไม่ได้นะเออยังต้องรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้นะคะมันก็เลยทำให้อยู่ในสภาวะคาราคาซังนะคะส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะนะอาจจะพบรักกับ ในโลกสื่อนะคะโลกออนไลน์นะคะหรือได้พบรักกับชาวต่างชาตินะคะ สุขภาพคนวันเสาร์กินเก่งทานเก่งระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนด้วยนะคะน้ำหนักตัวขึ้นไขมันเบาหวานด้วยนะจ๊ะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันเสาร์นะเจ็ดเหรียญดูเหมือนคนวันเสาร์ช่วงนี้อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะนะการเงินเรียกว่าค่อนข้างจะตึงเหมือนกันนะคนวันเสาร์นะใครบางคนอาจจะกำลังรอในเรื่องของการเงินนะคะนะรอการเงินที่ดีเข้ามานะคะนะรอคนเข้ามาช่วยเหลือรอลูกหนี้นะคะนะอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ รวมถึงนะคะคนวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญนะทำบุญกับคนพิการนะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสามนะคะมีเลขศูนย์นะคะแล้วก็เลขสองนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ